หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพอ ออกรถ เจ็ด บาทผ่อน สองพัน บาท ตลอดสัญญา หก ปี เจ็ดสิบสอง งวด สนใจอยากเป็นเจ้าของรถขำๆแบบนี้ผ่อน สองพัน บาท สบายๆกระเป๋า ทักด่วนนะครับ Nissan March ผ่อน สองพัน บาท ตลอดสัญญาคันนี้เลยครับ หนึ่งจุดสอง อีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันผมขายแสนกว่าบาทพอครับ แม็กใหม่ยางใหม่จัดทรงให้แล้ว สีขาวมุก ผิวดีมากสวยมากๆครับ เดี๋ยวดูภายในนะครับ โอ้โห เบาะหนัง คอนโซลหนัง จอ แอล ซี ดี Airbag ด้วย เกียร์ออโต้ด้วย โอ้โห เครื่องยนต์พันสองอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมัน นี่ เดิมใสสวย ผิวดีมากครับ เพจเดิมมอกเดิม เนี่ยเอาแบบซื้อไปขับขำๆมานะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพอ ออกรถ เจ็ด บาทผ่อน สองพัน บาท ตลอดสัญญา หก ปี เจ็ดสิบสอง งวด ฟรีดาวน์จัดโอนประกันภัยและประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี และประกันโครงสร้างชนหนักจมน้ำรับซื้อคืน สนใจอยากเป็นเจ้าของรถขำๆแบบนี้ผ่อน สองพัน บาท สบายๆกระเป๋า ทักด่วนนะครับ แสงอรุณออโต้คาร์คุณมากหรือมือสองครับ